สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับมาอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับไดจิคามาดะครับกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นครับกำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของคริสตัลพาเลซครับหลังจากผ่านการตรวจร่างกายช่วงแรกเป็นที่เรียบร้อยครับโดยฟาบิซิโอโรมาโนครับนักข่าวคนดังนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าคามาดะเนี่ยผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับโดยกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ครับตกลงด้วยวาจากับคริสตัลพาเลซครับว่าจะเซ็นสัญญาเป็นเวลาสองปีโดยไม่มีค่าตัวแต่อย่างใดครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยจะหมดสัญญากับลาซิโอในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับไม่มีการเปิดเผยครับสถานที่ในการดำเนินการตรวจร่างกายนะครับเพราะว่าปัจจุบันนักเตะกำลังรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่นั่นเองครับโดยคามาดะนะครับกำลังจะร่วมงานกับโอลิเวอร์การ์เนอร์เจ้านายเก่าอีกครั้งนะครับหลังจากประสบความสำเร็จครับครองแชมป์ยูโรปาลีกร่วมกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับมาที่ข่าวของกองหน้าสุดเนื้อหอมนะครับอย่างเบนจามินเซสโกดีกว่านะครับที่ล่าสุดเนี่ยตัดสินใจนะครับว่าจะค้าแข้งอยู่กับทีมต้นสังกัดอย่างอาร์บีไลป์ซิกต่อไปครับแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ตามนะครับโดยเซสโก้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในแดนหน้านะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้ดีในศึกบุนเดสลีกาครับอย่างไรก็ตามครับนักข่าวคนดังอย่างฟาบิซิโอโรมาโน่ครับก็ออกมารายงานว่าเซสโก้เนี่ยตัดสินใจเลือกแล้วครับว่าจะปักหลักอยู่กับอาร์บีไลป์ซิกต่อในฤดูกาลหน้าครับทำให้นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยเรียกได้ว่าต้องเบนเป้าไปหากองหน้ารายใหม่ครับซึ่งชื่อใน shortlist นะครับก็ยังมีวิกเตอร์เกโคเวสครับของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายต่อไปครับมาที่ข่าวของกองกลางของฟูแล่มนะครับอย่างชูเอาปาลินยานะครับที่ล่าสุดเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งนะครับโดยสื่ออย่าง Sky Sport ครับเปิดเผยว่าฟูแล่มเนี่ยต้องการค่าตัวของปาลินยาสูงถึง หกสิบห้า ล้านยูโรครับหรือว่าราวๆสองเท่าจากข้อเสนอแรกครับที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเสนอให้กับฟูแล่มไปหมาดๆนะครับซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวเลขที่เคยตกลงได้ในช่วงนะครับตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ย้ายทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับตามรายงานจากนะครับสื่อในเยอรมันก็เปิดเผยว่าแวนซองกอมปานีครับกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยปรารถนาที่จะได้ปาริญญาเข้ามาเสริมแดนกลางครับเพราะเห็นฟอร์มในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามครับคาดการณ์กันว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของปาริญญาราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งเรียกได้ว่าต่ำกว่าความต้องการของฟูแล่มนั่นเองครับทำให้การเจรจาเนี่ยยังคงมีต่อไปและรอดูต่อไปครับว่าดีลนี้เนี่ยจะจบลงอย่างไรครับ มาที่ข่าวของสิงห์บลูเชลซีกันบ้างครับที่ล่าสุดนะครับมีข่าวลือออกมาว่าสามารถตกลงปากเปล่ากับไมเคิลโอลิเซ่ครับปีกเนื้อหอมดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซได้แล้วโดยด่านต่อไปครับจะเป็นการหารือระหว่างสองสโมสรนั่นเองครับโดยแหล่งข่าวออกมาเปิดเผยว่าเชลซีสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับไมเคิลโอลิเซ่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเจรจากับคริสตัลพาเลซในเรื่องรายละเอียดของการจ่ายค่าตัวของปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ครับโดยตามรายงานเปิดเผยว่าโอลิเซ่มีค่าฉีกสัญญาในปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ครับซึ่งไม่เกินกำลังของเชลซีครับแต่อย่างไรก็ตามครับอาจจะมีการคุยรายละเอียดของการชำระเงินกับคริสตัลพาเลซครับซึ่งเชลซีนะครับก็เรียกได้ว่าแสดงความสนใจอยากได้โอลิเซ่มานานแล้วนะครับโดยนอกจากเชลซีแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ยังคงให้แสดงความสนใจเช่นเดียวกันครับปิดท้ายกันด้วยข่าวของฮูเรียนอัลวาเรสครับกองหน้าของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกมาสยบข่าวลือเรื่องการย้ายทีมนะครับหลังจากมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการออกมานะครับบอกว่ามีความสุขดีกับสโมสรครับโดยสตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสองซีซั่นนะครับในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์มามากมายหลายรายการครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยถูกมองว่าเป็นกองหน้าตัวสำรองของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เท่านั้นครับทำให้มีข่าวลือว่าต้องการย้ายทีมนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับตามสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าถูกพูดถึงอย่างหนักนะครับผมใจเย็นผมสบายใจและมีความสุขดีที่ซิตี้เราจะได้เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นที่นี่ครับก็เรียกได้ว่าเป็นการยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงมีความสุขดีครับกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม